สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Brief กับผมธนงขันทองครับ ดรไบรอัน มูนาฮาน ซึ่งเป็นหมอประจำสภาคอนเกรส และศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นหมอใหญ่เนี่ยได้ออกมาเตือนว่าจะมีคนอเมริกันประมาณ เจ็ดสิบ ล้านถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนที่อาจจะติดเชื้อโคโรนาไวรัสในรอบนี้นะครับ เขากล่าวกับบรรดา staff นะครับที่สภาคอนเกรสนะครับในวันก่อนนะครับในขณะที่ทางสหรัฐเองตอนนี้กำลังเผชิญนะครับกับการเพิ่มปริมาณของผู้ติดเชื้อไปเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อย รายแล้วนะครับ รัฐบาลทรัมป์เองยังไม่ได้มีมาตรการที่จับต้องได้นะครับว่าจะจัดการกับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสอย่างไร แต่ว่าล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีคำสั่งห้ามนะครับไม่ให้เครื่องบินหรือว่าไม่ให้คนยุโรปนะครับบินเข้าสหรัฐเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ พร้อมกันนี้เขาได้พยายามนะครับที่จะเข็นมาตรการในการดูแลเยียวยาทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะให้หน่วยงานอย่าง Small Business Administration นะครับปล่อยกู้ให้กับธุรกิจรายย่อยนะครับ รวมทั้งเสนอมาตรการที่จะลดภาษี payroll tax นะครับ ตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยร่วงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็แสดงว่าตลาดหุ้นของสหรัฐตอนนี้เข้าสู่ภาวะหมีนะครับ หลังจากที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ